วันนี้ผมมีครับเป็น Honda ครับ City หนึ่งจุดห้า วี ปี สิบเก้า สีขาวจั๊วกระจังหน้าโครเมียมเงาเงาสวยงามครับล้อแม็กลาย two-tone สีตัดกันแบบนี้ โปรโมชั่นเหมือนเดิม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทโหคันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มาก ใครที่ชอบนะ Honda City เครื่อง พันห้าร้อย โมเดลนี้นะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับพิกครับที่ Perfect Car รถมือสองกรุงเทพแน่นอนครับ ได้ยินชื่อพิกแล้วได้เจอหน้าตาแบบนี้แล้ว ดีใจมากใครที่อยู่ทางบ้านครับ ไม่ต้องกลัว เรามีวิดีโอ present รีวิวตัวรถให้ดูแบบนี้เลย หรือใครอยากเข้ามาหาครับ อยู่ที่ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด กรุงเทพมหานครนะครับ เปิดบริการทุกวันครับ เก้าโมงจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณ และปีใหม่ของเราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ใครที่สนใจรถมาได้เลย โปรโมชั่นเหมือนเดิม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีประกันภัย มีรับประกันสูงสุด สอง ปี สองหมื่น โลนะครับ ราคาที่ผมพูดไปเป็นราคาหักส่วนลดสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ผมมีครับเป็น Honda ครับ City หนึ่งจุดห้า วี ปี สิบเก้า สีขาวจั๊วไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โล ราคาวันนี้ขาย สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน ครับ ค่างวดประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น สีขาวสวยงามมาก ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไม่ได้มีมาให้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว V แต่จะมี daylight มาให้แทนนะครับ ไฟตัดหมอกตัดออกเพราะว่าไม่จำเป็นครับเมืองไทย กระจังหน้าโครเมียมเงาเงาสวยงามครับ ล้อแม็กลาย two-tone สีตัดกันแบบนี้ ยางมิชลินครับ หนึ่งเจ็ดห้าหกห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ยางนี้พร้อมใช้นะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ดอกเรือเยอะนะครับ รถที่ท่านดูคือรถที่ยังไม่ได้ผ่านการบำรุงรักษามานะครับ ก็คือยังไม่มีการบิ้วตัวสีรถ ยังไม่มีการทำความสะอาดตัวรถนะครับ อันนี้คือรถมาเดิมๆ รถมันคือสดมาก รถมันคือดีมากนะครับแต่ถ้ารถดีอันนั้นคือเครื่องปรุงนะคุณผู้ชมนะครับ แต่นี่คือรถ Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า วี ปี สิบเก้า นะฮะ ใครที่หาอยู่แนะนำนะครับ น่าใช้ น่าลองจริง เปิดท้ายมาดูสัมภาระครับที่เก็บของเขากว้างขวางมากนะครับ เปิดพรมขึ้นมาด้านล่างนะ เจอยางอะไหล่นะครับ แล้วก็มีซีลสีไข่ไก่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะ อันนี้คือรถที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ รถเดิมเลย นี่ดูตัวน็อต ฝาท้ายครับ สวยๆครับ ดูรอยซีลต่างๆครับ นี่ดูท้ายรถครับ เดิมสนิทครับ เดิมกว่านี้ผมบอกเลยนะ ก็รถป้ายแดงเลยนะฮะแต่นี่คือรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว ราคาก็ถดถอยลงมา ใครที่หาอยู่ค่างวดก็ผ่อนสบาย เจ็ดพันเจ็ดร้อย ฟรีดาวน์นะครับ ใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ตัวรถซ้ายขวาเหมือนกันหมดเลยนะครับ น่ารักน่าใช้นะ ขออนุญาตเปิดดูภายในนิดหนึ่ง หนึ่งจุดห้า วี ครับ ภายในจะให้มาเป็นเบจสีดำทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูคอนโซลหน้านะครับ ตัวเบาะนะครับ สวยงามจริงนะฮะ วนกลับมาที่พวงมาลัยนิดนึงครับ พวงมาลัยเดิมนะครับ เป็น พี วี ซี หุ้มแบบนี้ multifunction มีฝั่งซ้ายครับ มีแตรให้ด้วยนะ ตรงกลางมีหนังรูเพิ่มความสปอร์ตนะครับผม เลขไมล์ครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน โลนั้น ไมล์แท้ไมล์เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีปุ่ม Econ Mode นะครับ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า มี Traction Control ครับ การเลื่อนถลายให้ กระจกข้างเป็นไฟฟ้าออโต้หนึ่งบานนะครับผม กุญแจ keyless push start นะครับ มาให้จัดเต็ม วิทยุครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ตัวนี้เล่นได้นะครับ ต่อบลูทูธ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เล่นได้เช่นกันนะครับ ระบบแอร์สามปุ่มครับ เปิดปิดง่ายครับ แอร์เย็นนะครับสำหรับ Toyota เขาว่าเย็นแล้วนะฮะเจอ Honda ไปหนาวกว่านะครับท่านผู้ชมครับ ใครที่เคยสัมผัส ลองทักเข้ามาดูนะจ๊ะ ระบบเกียร์ครับ เป็น ซี วี ที ครับ เกียร์ตรงๆแบบนี้ใช้งานง่ายครับ สุดยอดจริงๆนะฮะ ภายในรถครับ เป็นเบาะผ้า ทั้งคัน เหมาะกับเมืองไทยมาก ระบายความร้อนได้ดีไม่อมความร้อนนะครับ สีดำทรงสปอร์ตสวยงาม นะครับ มีบริเวณด้านข้างนะ เป็นตัวกระชับอบหุ้มไหล่นะครับ ทั้งเบาะหน้าและเบาะหลัง โห คันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มาก ใครที่ชอบนะ Honda City เครื่อง พันห้าร้อย โมเดลนี้นะ จัดไปเลยนะครับ ตัวสุดท้ายปี สองพันสิบเก้า นะครับผม เอาเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงครับ เปิดมาห้องเครื่องโอเค สวยแห้งครับ รถเดิมแน่นอนนะ ฝาโปร่งนะครับ สวยๆเนียนๆแบบนี้นะครับ ชิ้นคานต่างๆเดิม นี่สีเดิมนะ ต้องเป็นสีเทาที่ซีดนะครับ เอามือรูปๆแล้วมันจะสากๆนะครับ อันนี้คือสีเดิมไม่เคยทำนะครับ รถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วม เลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยกลับกอนะครับ ภายในห้องเครื่องอาจจะดู มอมๆนิดนึงเพราะรถยังไม่ได้ผ่านการบิ้วนั่นเองนะครับ แต่ก่อนส่งมอบเราขัดเคลือบสี นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนไส้กรอง เปลี่ยนกรองอากาศ และบิ้วสปาภายในและภายนอกให้อีกหนึ่งรอบ ถ้าใครชอบรถแบบนี้แนวนี้จัดไปนะ ปี สิบเก้า นะครับ ผ่อนเพียง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นกับราคา สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ถ้าชอบคลิกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วย เบอร์โทรด้านล่าง โทรมาติดต่อได้ตลอดเลยนะครับ Perfect Car ซอยราซาน แปดสิบเจ็ด ที่อยู่ขึ้นให้เหมือนเดิม และเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ